รีวิวร้านหมึกช็อตที่พัทยานะจ๊ะที่นี่ช็อตละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ได้กินหมึกตัวเป็นๆแน่นอนจุ่มลงไปในน้ำจิ้ม เป็นเมนูคนบาปน้องน่าสงสารมากแต่ว่าอร่อยมากๆเช่นกันจ้ะตัวหมึกช็อตเนี่ยนะเนื้อมีความหวาน หวานกว่าหมึกซาซิมิอีก เป็นเมนูที่เรียกว่าเกิดมาสวยเพราะอร่อยจริงๆนะจ๊ะขนาดเราเนี่ยแค่คิดว่าจะลองเฉยๆตามกระแสแต่ก็พอกินแล้วก็แบบอืมติดใจนะจ๊ะอยากกินอีกเสียดายนะคะกลับไปอีกรอบร้านปิดนะจ๊ะเพราะว่าเป็นวันหยุดของร้านพอดีนะลูกค้าเยอะมากคิวแน่นมากนะคะของขึ้นเป็นรอบๆนะหมึกนี่มาเป็นๆเลยอยู่ในถังแล้วก็จับโยนใส่ช็อตแบบสดๆอย่างนี้เลยทีเดียวนะจ๊ะแต่ราคาที่นี่ถูกมากเช่นกันห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหลายๆที่ที่เราเคยเจอมาเนาะอย่างบางที่เนี่ยถ้าเป็นหมึกซาซิมิก็เริ่มต้นที่สามร้อยแล้วเนี่ยแต่หมึกซาซิมิที่นี่นะจ๊ะเออเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะวันที่เราไปเนี่ยเขาบอกว่าหมึกตัวเล็กก็เลยให้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยให้หมึกซาซิมิมาตั้งสองตัวเนี่ยดูสีสียังวิบวับวิบวับวิบวับอยู่เลยสดมากแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเพราะว่าน้องตายมากตายง่ายมากก็คือเข้าไปในช็อตนะไม่ถึงสิบวินาทีก็คือตายนิ่งแล้วก็กัดกินได้เลยอันนี้คือหมึกซาซิมินะยังคงขยับอยู่แต่ถามว่าความหวานความสดนี่คือหมึกช็อตชนะเลิศชนะเลิศไปเลยจ้าต้องลองนะ